สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตัดกิ่งที่เป็นกิ่งซ้อนนะครับ กิ่งซ้อนของกิ่งที่ผมได้มีการตัดเพื่อเป็นการรักษาเชื้อรานะครับ มันจะมีอยู่ 2 กิ่งเนาะ ซึ่งจะเป็นกิ่งที่แย่งอาหาร ก็จะทำให้กิ่งที่เราเลือกเป็นกิ่งหลักเนี่ย มันอาจจะโตไม่ดีนะครับ ก็จะมาตัดออกอยู่ประมาณ 2 กิ่งนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนที่ผมได้รักษามาเนาะ ก็ตามคลิปที่ผมได้ทำแล้วก็นำเสนอ มาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเชื้อราเข้าระบบรากฝอย รากฝอยแห้งเปื่อย แล้วก็ทำให้เกิดอาการป่วยนะครับ ก็ทำให้ ลำต้นเปื่อยด้วยนะครับ เปื่อย มีน้ำไหลออกเนาะ ผมก็รักษามาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ 15 เมษายนของปี 67 ตอนนี้ก็มีสภาพประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ใบออกมาใหญ่ใบสวยนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะให้ดูตรงยอดประธานนะครับ ยอดประธานตอนที่ผมรักษา ตอนนั้น ที่กำลังฟื้นตัว ยอดเขาจะอ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็โน้มมาทางนี้นะครับ โน้มมาฝั่งนี้ แล้วก็จะทำเป็นกระจุกเนาะเป็นกระจุก ผมจะตัดออกนะครับ แต่ยังไม่ตัดตอนนี้เนาะ ก็รอนะครับ รอให้แดดแดดก่อนนะครับ มีแสงแดดตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ พอตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเลือกเอากิ่งประธานใหม่ก็คือกิ่งที่อยู่ ข้างล่างลงมานะครับ ข้างล่างลงมาประมาณเมตร50เซนนะครับเนี่ยจากยอดลงมาตรงที่ผมจะตัดเนี่ยประมาณเมตร50เลยนะครับเมตร50เซนแล้วไปดูกิ่งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งโน้นเนาะ นี่ครับ ทุเรียนที่ป่วย หญ้าก็ยังไม่ตัดนะครับ หญ้าที่ยังก็ยังไม่ตัด เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ายังไม่ซ่อมเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่งใส่ปุ๋ยให้ไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ วันนั้นผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับการให้ปุ๋ย ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ตัวหน้าสูงเนาะวันนั้นก็ใส่เป็น 12 33 ให้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ใส่ได้ทั่วไปนะครับที่เป็นตัวหน้าสูงก็ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะ ก็ใช้ได้นะครับ ผมก็มี 12 33 ผมก็ใส่นะครับ มาดูใบดูใบนิดนึง ดูยอดนะครับ ดูใบดูยอดที่ออกมา ก็ถือว่าเป็นใบที่มีความสมบูรณ์นะครับ ใบนิ่มเลยนะครับ ใบออกมาใหม่ นี่ครับ ดูยอดก่อนนะครับ เนี่ยออกมาประมาณนี้ ยอดใหม่ก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น1ใบนะครับ2 3ใบนี้4ก็เป็นใบดาบใบนี้นะครับเนี่ยใบดาบเหยียดตรงนะครับ อีกหน่อยมันก็จะยืดยาวออกมาเนาะ ส่วนกิ่งที่นี่ครับที่มันออกตรงนี้นะครับ ออกมาตามข้อมันก็ออกมานะครับ ออกมาใหม่นะเนี่ย ครับ ก็ถือว่า สวยงามนะครับ สวยงาม ใบแก่เนาะ นี่ครับ ดูยอดดูใบนะครับ เนี่ยใบตรงนี้นะครับ ใบตรงนี้จะใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่ใบโตใบสวยเลย นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ แบบนี้ เป็นแบบนี้ทั้งต้นเนาะ นะครับ เป็นทุเรียนที่รักษาอาการป่วยมา ก็จะครบ1ปีนะครับ1ปีในเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี่แหละนะครับ ใบ มาตัดนะครับ มาตัด เดี๋ยวผมจะให้ดูกิ่งประธานเนาะ กิ่งประธานที่จะเลือกใหม่ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ นี่ครับ ดูกิ่งที่ผมเลือกเป็นกิ่งใหม่เนาะ กรรไกรร่วง กรรไกรร่วงครับ เก็บกรรไกรก่อน นี่ครับ ลำต้นเขาเปื่อยเนาะเปื่อยเนี่ยตรงที่มีปัญหา ที่ผมมาเจาะเนาะเจาะปุ๊บน้ำพุ่งออกมาอาบลงไปนะครับ กิ่งนี้เปื่อย พอเปื่อยแล้วก็ มาตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ แล้วก็เลือกเอากิ่งนี้เป็นกิ่งทดแทนนะครับ ส่วนกิ่งนี้ที่จะแย่งอาหารนะครับดูนะครับ มันเป็นกิ่งที่แย่งอาหารกิ่งนี้เนาะเนี่ย ซึ่งผมเก็บกิ่งนี้เป็นกิ่งหลัก วันนี้ผมก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดออกไป แล้วก็จะมีอีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี้ ดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยกิ่งนี้เหมือนกันเนี่ยที่ผม เนี่ยมันจะเปื่อยนะครับ มันจะเปื่อย ตอนนี้ก็เป็นกิ่งใหม่ที่เลี้ยงนะครับ เลี้ยงมาเนี่ยนะครับ เลี้ยงไปกิ่งนี้ผมก็จะตัดกิ่งนี้ออกเหมือนกันนะครับ กิ่งที่แย่งอาหารเนาะ ตัดเลยนะครับ ตัดไว้สองกิ่ง นี่สองกิ่ง ส่วนกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็จะตัดเหมือนกันนะครับ ตัดออกเลยนะครับ สามละ ส่วนกิ่งนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นกิ่งที่ไม่อยู่กิ่งหลัก ก็เก็บไว้นิดนึงส่วนแขนงก็เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ให้มีออกมาไม่เป็นไรนะครับเขามีกิ่งหลักตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะให้ดูนะครับ จะให้ดูกิ่งประธาน เดี๋ยวเก็บกรรไกรก่อน กิ่งประธานดูนะครับ เนี่ยที่มันออกมาเป็นกระจุกฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ที่มันขึ้นไปนะครับ ประมาณเนี่ยครับประมาณ1.50 เมตรนะครับลงมาเนี่ย ผมจะเลือกเอากิ่งนี้แทนนะครับ กิ่งที่ออกฝั่งนี้เนาะเนี่ยนะครับ เลือกกิ่งนี้เป็นกิ่งประธานเพื่อให้ขึ้นใหม่นะครับ ส่วนที่เป็นกระจุกเนี่ยตัดออกเลยนะครับ มันไม่สวยนะครับไม่สวยเนี่ย มันจะโค้งลงไปเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ ดูฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ เลือกเอากิ่งนี้นะครับ กิ่งที่อยู่ที่ผมชี้นะครับ เป็นกิ่งประธาน ส่วนที่มันล้มไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่ง นะครับ ที่มันล้มไปฝั่งโน้นตัดออกเลยนะครับ เอากิ่งนี้เป็นกิ่งใหม่นะครับ ความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน เผลอๆกิ่งนี้ก็อาจจะพุ่งกว่านะครับ กิ่งที่ออกมาฝั่งนี้ ใช้เลื่อยเนาะใช้เลื่อย ใช้บันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวให้แดดก่อนนะครับ พอตัดแล้วก็ ยาสามัญประจำสวนปูนแดงนะครับ ป้ายไว้นะครับ ถือว่าเป็นยาดี นะครับ โอ้ใบสวยนะครับ ใบใหญ่ นี่ครับ หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยเป็นอินทรีย์เคมีไปนะครับ เมื่อไม่กี่วัน ก็จะประมาณนี้ครับผมวันนี้นะครับ ก็มาตัดกิ่งสองกิ่งตรงนั้นออกนะครับ แล้วก็เป็นการมาติดตามด้วยนะครับ ติดตามดูนะครับ ทุเรียนที่เราได้แก้ไขในเรื่องของ การเจ็บป่วยเนาะเจ็บป่วยจากอาการ รากฝอยโดนทำลายด้วยเชื้อรานะครับ เชื้อราก็มีหลายตัวเนาะ ก็ เป็นเชื้อรามีมากมายนะครับ ถ้าเป็นโคนต้นก็อาจจะเป็นท็อปเนาะท็อปเข้าที่คอดินที่ราก แล้วก็มีอาจจะเป็นฟิวซาเรียมนะครับฟิวซาเรียมเข้าที่กิ่งปลายกิ่งแห้งมันจะแห้งลงมาเรื่อยๆเนาะ นะครับ มันก็มีมากมายนะครับเราก็ดูแลกันไปรักษากันไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุเรียนกลับคืนมาเป็นสภาพที่ ที่ดีนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ เขาฟื้นต้นได้ ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ